ข่าวสารที่ทำให้ครูทั่วประเทศตื่นเต้น สภาผู้แทนราษฎรได้รับมติเพื่อคืนสิทธิอิสระในการบริหารงานบุคคลให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยลงโทษคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ฉบับที่ 13 ซึ่งมีผลกระทบต่อการบริหารงานบุคคลมาอย่างยาวนาน แต่ที่น่าสนใจคือมีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในช่วงการอภิปรายที่นี่คือจุดที่ทำให้คนในฐานะต่างๆต้องหยุดนิ่งและคิด นักการเมืองจากพรรคต่างๆได้แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างมาก เช่นนายจาตุรนต์ฉายแสงจากพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายคัดค้านร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยนายปรีดาบุ ยเพลิงจากพรรคกล้าธรรมว่ามันไม่ควรนำเนื้อหาจากคสช.มาใส่ในร่างกฎหมายแต่ทำไม และที่สำคัญทำไมถึงมีการแบ่งการลงมติออกเป็น2กลุ่ม ซึ่งกลุ่มแรกประกอบด้วยร่างพระราชบัญญัติ 8 ฉบับเกี่ยวกับสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา และกลุ่มที่ 2 ประกอบด้วยร่างพระราชบัญญัติ 5 ฉบับเกี่ยวกับระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้จะถูกส่งต่อไปให้กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเพิ่มเติม แต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงต้องมีการแบ่งกลุ่ม และว่าที่จริงแล้วมันจะส่งผลต่ออนาคตของการศึกษาในประเทศไทยอย่างไร คุณคิดว่าเช่นไร มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ